วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นนะครับ เป็นงาน มินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอ blocking เวที แต่ว่า หิวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เฮ้ยเป็นไรก็แต่ละเรื่องพี่น้อง ยังมาไล่ตามกันเพราะลองลองละ ยังมาไล่ตามกัน
แล้วฮัตบีด
ไปแม่
นี่นี่คือที่มาของคำว่า กองชนกอง
กองอะไร
กองถ่าย
กองขี้
ดีครับมา หาแนวกินก่อน เลิศ
นี่
มาอยู่ ไปเดี๋ยว
สวัสดีครับ มีคนดูไหม
พี่อู๋เป็นดาราช่องให้หน่อยวันหนึ่ง
ได้ได้
ช่องได้ โอเค ยังเลย แต่ว่ามีคนกดไลค์แล้วนะ
เออ
ใช่ ไปหาแนวกินก่อน
วันนี้นะฮะ มื้อนี้ เล่นอยู่ โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นนะครับ ประมาณ ถึงประมาณตีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนว่าก่อนสิเล่นนี่เราต้องไปหาอิหยัง กองกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ เราต้องไปที่เซเว่น
หมอลำกับเซเว่นเป็นของคู่กัน
ตื่นมาบ่ายสามครับพี่น้องบ่ได้กินฮอดข้าวจักกะเทื่อ แต่มื้อเช้าแต่มื้อคืนนี่ เลิกงานจากมื้อคืนก็ อ่า ตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะฮะมาฮอดบ้านโอ้ขับรถมาฮอดบ้านก็ประมาณ ตีสองตีสองกนิดๆนะฮะ มาฮอดเพิ่นก็อาบน้ำนอนนะครับ ตอนนี้ก็ นอนตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำอาบน้ำก็ให้พ่อมาส่งอยู่งานนะฮะมาส่งอยู่ขอนแก่นพ่อก็กลับคืนไปแล้ว อิหยังน่ะ
ยังมาว่าเซเว่นอยู่สะพานลอยพูด
ไส
เขาไปในหม้อผ้า
ฟ้าแบบไกลอะ
คันสิไปฮอดมอพร้าวปานนี้มันคือพาข้อยเข้าบิ๊กซีโลด
เออ
เออเข้าบิ๊กซีก็ได้
เนาะ
เออ
ถ้าไปบิ๊กซีก็กลัวตัวเองไปเที่ยวไปขึ้นก่อน
ไปบิ๊กซีพู้นเป็นหยัง
ฟ้าคนดูมาแล้วพี่อู๋
ซ่องน้องตัง
มีอยู่บ่มีคนเบิ่งอยู่บ่
มีมี
พระเอกเอฟแมนบอก
มีคนมองมีคนดูกี่คน
ช่องน้องตังมีคน
สาม
เออมีสาม
ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ระวังรถมาข้างหลัง
ขอบคุณติดตามช่องตังด้วยนะครับ
ไปบิ๊กซีชัวร์ที่สุดน้องเอฟสนะเออไปสนามเข้าไปบิ๊กซีดีกว่า
บิ๊กซีนั่นมันนั่น
สองร้อยไปครบสองร้อยป่ะสามร้อยนี่โอ้ยสองร้อย
จะไปกินอะไรในบิ๊กซีเอาเอ็ม
มันเป็นแบบว่าคือแบบ
เค บอกบิ๊ก ไปได้ไง เอ็ม เค
น้องบีดครับ
มาจ้า
น้องบีด
เข้าไปถูกกับ
น้องบีดกับน้องจังใช่ไหม
เอาเข้า
เขาอยากกินของเนี่ยเขาแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องตัง
เกลียด
ฝากช่อง Heartbeat Channel ด้วยนะครับ
ฝากช่องสโนเบล
ชินจัง ชินจัง Channel
บอ
ไม่ลงคลิปแล้วเหรอ
สโนเบล กูขวัญใคร
มื้อนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ค่าตัวจักบาทบ่เฮาก็เอาเงินที่มีในกระเป๋านี่ทั้งเบิดนี่ไปซื้อกินเงินเบิด
เราเอาเงินค่าตัวเก็บไป
อ๋อ
แล้วบัดนี้เฮาเอาเงินค่าตัวเก็บไว้
เขา
เลิศ
พูดแบบนี้ก็สบายใจขึ้นหน่อยไป
number one number one นะน้องนะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถูก
ไม่ให้ถ่ายนะ
ติด
ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ
จะฟ้องโดนฟ้องนะ
รอ
แม่ดูนะเด้อลูก อุ้ยสองร้อยคนแล
ป้าคือห้ลายแท้สู
ว สองร้อยคนแล้ว ผู้นำมือสามมือสามบ่อยกว่า
ปังมาก
มื้อใดก่อน
อยู่ก็อยู่ห้องก่อน
บ่
หลอกงาน
โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ
ผู้ใหญ่เหมือนรถเอาอีเอไปกินอยู่
เอาไปเบิ่งให้รู้เนี่ย
ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย
ฉันเป็นอะไรเหรอ
เป็นพัน
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
ส่วนถือกล่องไหนก็เบิ่งรถได้เด้อ
บ๊ายบายก่อนเมือง ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ